สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยชาว Nanana Thailand ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกันนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคย แอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนดาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีข่าวมวยมาฝากกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวข่าวอัปเดตของคาซึโตะ อิโอกะนักชกญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นจริง จะเป็นไฟเดือดเลยนะฮะเหมือนมีการเจรจาการชกกันแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าล่มไปนะครับระหว่างอิโอกะกับ Estrada ในการชกล้มแชมป์โลก WBA WBC รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับผมถ้าเกิดครั้งนี้เจรจาเรียบร้อย WBA อนุมัตินะครับก็จะเกิดขึ้นประมาณวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันมีอุปสรรคอยู่ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดละนะครับ BoxingScene.com มีรายงานเรื่องนี้นะครับคาซึโตะ อิโอกะนักชกจากโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นวัย 34 ปีเจ้าของสถิติชนะ 31 แพ้ 2 เสมอ 1 แล้วก็เป็นการชนะน็อกเอาท์และ TKO 16 ครั้งนะครับแชมป์โลก WBA รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทคนปัจจุบันได้ยื่นเรื่องผ่านชิเซโปรโมชั่นเพื่อขออนุญาตให้ WBA เนี่ยอนุมัติเพื่อขึ้นชกเดิมพันแชมป์โลกกับฮวนฟรานซิสโก Estrada แชมป์โลก WBC ในรุ่นเดียวกันชาวเม็กซิกันนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยอิโอกะเขาจะต้องป้องกันแชมป์กับจอห์นรามิเลสนะครับนักชกไร้พ่ายชาวอเมริกันชนะรวด 13 ไฟต์น็อก 9 ไฟต์อายุ 27 ปีโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะแล้วก็เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ WBA ในไฟต์บังคับซึ่งมีคำสั่งจาก WBA มาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรอิโอกะเขาจึงตัดสินใจเช่นนี้นะครับแต่ผมเห็นคอมเมนต์แฟนมวยชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าอิโอกะโดนไฟต์บังคับบ่อยจังเทียบกับ Estrada เนี่ยอิโอกะโดนบ่อยมากๆนะครับแล้วก็อยากเห็นอิโอกะ ขึ้นชกเดิมพันแชมป์โลกกับทาง Estrada มากๆด้วยนะฮะแล้วก็ ทางอิโอกะเนี่ยทางฝั่งอิโอกะก็มีการวางแผนล่วงหน้าไว้นะครับหาก WBA เขาอนุมัติการชกขึ้นจริงๆก็จะมีการจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ที่โตเกียวส่วนสถานที่ยังไม่ได้ระบุแต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นโอตะซิตี้เจเนอเรลยิมเนเซียมอิโอกะขึ้นชกที่นี่บ่อยมากๆนะครับขึ้นชกมาทั้งหมดเนี่ย8 ครั้งแล้วมั้งนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นดังใจคิดหรือเปล่านะครับ รามิเลสซึ่งเป็นคู่ชกไฟบังคับเนี่ยจะยอมไหมแล้วก็ทางสมาคมมวยโลกหรือ WBA เนี่ยจะอนุมัติไหมล่ะนะครับแต่ทางคู่ชกของอิโอกะเนี่ยเขาก็มีการทวิตข้อความผ่าน X นะครับเขาบอกว่า no deal no step aside money นะครับก็ประมาณว่าจะไม่มีการแบบ ยังไงอะ ถอยให้ไม่มีการแบบ ตกลงใดๆนะครับนอกจากจะแบบมีค่าตอบแทนให้กับเขาอันนี้ก็เหมือนแบะท่านั่นแหละนะถ้าเกิดแบบมีเงินมาเงินมาผ้าหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้แล้วไปนะครับน่าจะคุยไม่ยากถ้าเกิดพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเงื่อนไขว่าหลังจากเนี้ยให้ไปชกกันก่อนแต่ผู้ชนะจะต้องแบบมาเจอเขาในไฟท์ถัดไปนะอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับประเด็นสำคัญอยู่ที่ WBA จะอนุมัติให้คู่นี้ได้ชกกันหรือเปล่านะฮะอ้าวแฟนมวยอยากดูกันไหมล่ะอิโอกะกับ Estrada พูดถึง Estrada นี่คนก็แบบจองกระถินแกเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เอาเลยครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจหน่อยนะครับกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ให้หน่อยก็ได้นะครับก็มาอยู่ด้วยกันนะครับเป็น แบบเหมือนชมรมเป็นกลุ่มคนรักมวยเหมือนกันกับ Nanana Thailand Official ของเรานะครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปก่อนแล้วครับวันนี้ง่วงมากๆ <laughs> กราบงามๆครับ